พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจนฺโท วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ท่านเจ้าคุณใหญ่แห่งวงธรรมยุต ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญ ในการจัดการศึกษาพระศาสนาพุทธในรูปแบบใหม่ ทั้งในฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส อีกทั้งยังเป็นผู้สอนธรรมะให้แก่พระเถระองค์สำคัญ ในธรรมยุติกนิกายหลายรูป รวมถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งพระกรรมฐานสายวัดป่า นอกจากนั้นท่านยังได้เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจรธรรมโม และอีกหลายท่านอีกด้วย ธรรมะที่ท่านเทศนานี้นั้น แม้จะผ่านมาเป็นเวลาเกือบหนึ่งร้อยปีแล้วก็ตาม แต่ก็มีความละเอียดลึกซึ้ง สมควรที่พวกเรา เราพุทธศาสนิกชน พึงศึกษาให้เข้าใจ เพื่อน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมต่อไป ธรรมเทศนานี้ รวบรวมและเรียบเรียง จัดทำเป็นสื่อธรรมะโดย พระครูสังฆวิสุทธิ์ พระธรรมธโร ครูบาแจ๋ว เจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกวัฒนาราม คำชะอี มุกดาหาร ประธานมูลนิธิหลวงปู่จามมหาปุญโญ บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอก Yanaphon Youngyuen ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีชาตกาล ของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ ตอนที่ ยี่สิบหก พระพุทธคุณเทศนา บทว่าด้วย สวนานุตตริยัง กันที่สอง ท่านแสดงไว้เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันอัฐมีดิถีที่แปดค่ำแห่งปักขคณนา บรรดาพุทธบริษัทได้มาสันนิบาตพร้อมกัน เพื่อฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสมาทานอุโบสถศีล เพื่อให้สำเร็จอามิตรบูชา และปฏิบัติบูชาทั้งสองประการ ด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การที่ได้นำซึ่งดอกไม้และธูปเทียน จัดมาอุทิศถวายพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ส่วนนี้เป็นอามิตรบูชา การที่อุตสาหะตั้งอกตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ ส่วนนี้เป็นปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชานี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นบูชาอย่างสูง วิเศษยิ่งกว่าอามิตรบูชา เพราะเหตุนี้เมื่อท่านทั้งหลายได้ประกอบซึ่งอามิตรบูชาและปฏิบัติบูชาพร้อมบริบูรณ์แล้ว จงตั้งใจของตนว่าจะสดับฟังพระธรรมเทศนา การที่ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันสูง เพราะการฟังนี้เรียกว่า สวนานุตตริยัง เป็นการฟังอันประเสริฐสูงสุด ด้วยว่ามนุษย์เรา ถ้าปราศจากการได้ยิน ได้ฟัง ได้รู้ ได้เห็นเสียแล้ว ก็จักไม่เกิดสติปัญญาขึ้น การที่เราจะเป็นผู้รู้ เป็นผู้ฉลาดขึ้น ก็ต้องอาศัยการฟังคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนเป็นอันมากไม่ว่าใครๆทั้งหมด เมื่อมาบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว จะปฏิบัติและศึกษาธรรมคำสั่งสอน ก็ต้องอาศัยการสดับตรับฟังเป็นลำดับกันมาจนทุกวันนี้ หรือได้พากันตั้งอกตั้งใจมากระทำความภาคเพียร ก็อาศัยการสดับตรับฟังนั่นเอง ถ้าหากว่าไม่ได้อาศัยการสดับตรับฟังแล้ว ก็ไม่มีหนทางเกิดปัญญาขึ้นได้ การฟังนี้นับว่าเป็นของสำคัญ ถึงแม้จะฟังเทศน์ตามบ้าน หรืออ่านหนังสืออยู่กับบ้านเป็นอย่างต่ำก็ดี ก็ยังทำให้เกิดปัญญาขึ้นได้บ้าง เหตุนี้ถ้าจะให้เกิดสติปัญญา ก็ต้องอาศัยฟังพระธรรมเทศนา ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจว่า การฟังที่ให้เกิดปัญญาก็มีอยู่ การฟังที่ไม่เกิดปัญญาก็มีอยู่ เมื่อพระท่านแสดงอย่างไร เราก็กำหนดตามไป การฟังเช่นนี้ทำให้เกิดปัญญา แต่ถ้าฟังด้วยเอาสัญญาของตนเข้าไปฟัง ก็ไม่เกิดปัญญา การฟังต้องเอาใจคอยฟังกำหนดตามไป ต้องจดต้องจำมาท่องมาบ่นไว้จนชำนาญ การฟังเมื่อเอาความเฉลียวฉลาดของตนมาฟัง เอาความรู้ความฉลาดของตนเข้ามาวัด มาเทียบกับพระธรรมที่ท่านสั่งสอน ถ้าพระท่านเทศถูกต้องกับความเห็นของตน ตนก็พอใจ จำเอาไว้ ถ้าไม่ชอบใจก็ทิ้งเสีย อย่างนี้เรียกว่า ฟังด้วยสัญญา การฟังธรรมต้องถือเอาการแสดงเป็นหลักทีเดียวว่า ท่านจะแสดงอย่างไรก็ควรสนใจ สอบสวนเอาใจของตน หรือเอาตัวของตนเองฟังให้ได้ความ ไม่ต้องจำเอาเนื้อความที่เทศก็ได้ เมื่อพระท่านเทศเช่นไร ก็เอาข้อความนั้นมาสวมที่ใจของตน เพราะท่านผู้เทศก็ไม่ได้เทศนอกไปจากกายวาจาใจของเรานี่เลย ผู้เทศก็เอาตัวนั่นแหละมาเทศ ผู้ฟังก็เอาตัวนั่นแหละมารับคำเทศนา เมื่อพูดถึงตัวถึงตนแล้ว อย่าตื่นอนัตตา เห็นว่าอะไรอะไรไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไปเสียหมด ถ้าจะปฏิเสธเสียอย่างนี้ไม่ได้ ต้องให้ถือว่าร่างกายอันนี้แหละเป็นตัว ใจอันนี้แหละเป็นตัว ตัวก็คือใจนั่นแหละ ถ้าว่าเรารักษากาย คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติกามมิจฉาจาร เช่นนี้ กายของเรานี้ก็บริสุทธิ์ เมื่อเรารักษาวาจา มีไม่กล่าวคำเท็จเป็นต้น เรารักษาใจ มีการเว้นจากอภิชาเป็นต้น ได้ชื่อว่า กายวาจาใจของเราเป็นของบริสุทธิ์ ถ้าเรารักษาใจได้ดีแล้ว ต้องเข้าใจว่าการรักษากายก็ดีด้วย การรักษากายกับใจก็เช่นเดียวกัน เรารักษาตัวของเราให้ดี จะกระทำความดี คือมรรคผลนิพพานให้เกิดแก่เรา ให้ถือเสียอย่างนี้ การถืออนัตตาว่าไม่มีตัวไม่มีตนเช่นนั้น จะพากันผิดเสียหมด ไอ้นั่นก็อนัตตา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน เพราะเป็นอนัตตาเสียหมด บุญก็ไม่ต้องมี บาปก็ไม่ต้องมี ถ้าพาถืออย่างนี้ไปเสียหมด จะทำให้วิปลาสไปมากนัก คำที่ว่าอนัตตานั้นเป็นวิปัสสนาปัญญา เมื่อทำตัวยังไม่บริสุทธิ์ด้วยองค์ศีลได้ และยังคิดไม่ถึงแล้ว จะเรียกอนัตตาไม่ได้ อนัตตาเป็นวิปัสสนาปัญญาอย่างหนึ่งต่างหาก มันสูงขึ้นไปเสียแล้ว แต่พวกเรานี้เพียงแต่ความสงบใจก็ยังไม่ได้ ยังจะมาวุ่นวายอยู่ด้วยอนัตตาเพราะเหตุไร แต่เพียงชั้นศีลก็ยังไม่เข้าใจกันดี อย่าเพิ่งเอาอนัตตามากีดกั้นเสีย ควรตั้งใจฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ คำที่ว่าธรรมนั้น เป็นสัญญานามธรรม ไม่มีรูปไม่มีร่าง แต่ว่าจะปรากฏได้ ต้องอาศัยอัตภาพอันนี้เองจึงจะเป็นได้ ถ้ามีแต่ตนเปล่าๆไม่มีธรรมประเภทใด ธรรมประเภทนั้นก็ไม่ปรากฏขึ้นได้ ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ และ วิมุตติญาณทัศนะ ชื่อว่าพระสัทธรรม พระพุทโธก็มีอยู่ในโลกทุกเมื่อ ไม่มีอยู่ที่อื่น อย่าเห็นแปลกไป ในการเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ธรรมที่ทำให้บุคคลเป็นพระพุทธเจ้าพระโสดาบัน พระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เป็นขั้นๆเหล่านี้เป็นของที่มีอยู่ในโลก คือต้องอาศัยบุคคลที่มีบุญญาภินิหารวาสนาเพียงพอแล้ว จึงจะเป็นผู้ที่จะได้รับธรรมนี้ได้ แต่นั้นแหละ ธรรมเป็นของกลางว่างอยู่ ถ้าผู้ใดเข้าใจประพฤติปฏิบัติธรรมประเภทนั้น ธรรมประเภทนั้นจึงจะมาสวมบุคคลผู้นั้นได้ หรือจะว่า ธรรมมีมาสำหรับผู้มีบุญบารมีสวมได้ก็ตาม ความจริงนั้นไม่ไปไม่มา แต่เมื่อบุคคลสวมธรรมชั้นใดเข้าแล้ว ก็กลายเป็นบุคคลชั้นนั้นไป เช่นเป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ก็เป็นไปหมดทั้งตัว เพราะธรรมเป็นของกลางผู้ใดจะสวมก็ได้ แต่บุคคลผู้ที่จะสวมธรรม ต้องอาศัยที่เพิกสัญญาอุปาทานเครื่องเกี่ยวเกาะเสียก่อน ธรรมจึงจะเข้าสวมได้ พระธรรมเปรียบเหมือนอย่างยูนิฟอร์มของทหาร มียศนายร้อยนายพันเป็นต้น เมื่อใครสวมยูนิฟอร์มของนายร้อยก็กลายเป็นนายร้อยไป เมื่อใครสวมยูนิฟอร์มของนายพันก็กลายเป็นนายพันไป เมื่อสวมเครื่องแต่งตัวมีเครื่องหมายอย่างนั้น ก็เรียกว่าชั้นนั้น ข้อนี้ฉันใด อาการของพระธรรม ก็คล้ายๆกับฉันนั้น แต่อาการของพระธรรม เมื่อตัวของตัวเป็นแล้วก็เป็นทีเดียว ไม่ต้องเอามาตกแต่ง เช่น พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ก็มีอยู่ในสกลกายนี้ทั้งสิ้น แต่หากอาศัยกิเลสเป็นเครื่องปกปิดไว้ จึงทำให้แลไม่เห็น เปรียบความเหมือนอย่างว่า เรามีเพชรเป็นแก้ววิเศษก้อนใหญ่อยู่ในบ้านในเรือนของเรา แต่เราไม่รู้ว่าเป็นอะไร และมีราคาค่างวดอย่างไร ไม่รู้จักประโยชน์ในการใช้สอยจับจ่ายเพชรนั้น เราเอามาทำเป็นก้อนเส้าหุงข้าวเช่นนี้ เพชรนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรแก่เรา ก็ได้ประโยชน์แต่เพียงเป็นเครื่องรับรองหม้อข้าว ทำให้ข้าวสุกได้เท่านั้น ส่วนธรรมก็เหมือนกัน แม้โสดา สกิทาคา อนาคา อรหันต์เป็นต้น ถึงจะมีอยู่ในสกลกายของเรานี่เอง เมื่อยังโง่อยู่ก็ไม่รู้ว่าอะไร และไม่มีประโยชน์อันใดแก่บุคคลผู้ไม่รู้ไม่เห็นเลย แต่เมื่อรู้สึกว่าก้อนเส้านั้นเป็นเพชร เป็นแก้ววิเศษ ของดีมีราคาขึ้น ก็เอาให้ช่างเจียระไน และเอาไปจับจ่ายใช้สอย ก็อาจได้เข้าของเงินทองมั่งมี เป็นเศรษฐีขึ้นได้ ชั้นใดก็ดี การประพฤติธรรมก็อาจได้รับผลตามชั้น ตามภูมิของตนเช่นเดียวกันฉันนั้น ธรรมย่อมปรากฏขึ้นที่บุคคลผู้ประพฤติธรรม ไม่ได้ปรากฏขึ้นในที่อื่น เมื่อเราจะทำตนของเราทั้งก้อนนี้ให้เป็นคนดี อย่าเอาอนัตตามาแก้ ให้เอาศีลมาแก้ คือให้รักษาศีลห้าและศีลแปด เจริญสมาธิและปัญญา พิจารณาให้เห็นสภาพของสังขาร จนเกิดเป็นปัญญาขึ้น เป็นธรรมหมดทั้งตัว ให้รู้จริงตามความเป็นจริงอย่างไร ให้รู้เท่าต่อสังขาร คือสมมุติ เมื่อรู้เท่าสมมุติแล้ว ก็เกิดเป็นวิมุตติ หรือวิมุตติญาณทัศนะขึ้นตามลำดับไปอย่างนี้ จะเป็นอะไรก็คนคนเดียวนั่นแหละเป็น เลื่อนชั้นขึ้นไปโดยลำดับลำดับ ให้พึงเข้าใจความอย่างนี้ แล้วให้แสวงหาตนของตนให้พบให้เห็น ให้ตนของตนประพฤติเป็นสัมมาปฏิบัติตามอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การแสวงหาธรรม เราจะไปแสวงหาที่อื่นไม่ได้ นอกจากอาศัยฟังคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหตุนั้นจะแสดงพระพุทธคุณต่อไป ตามที่ได้เคยแสดงมาทุกๆปีเมื่อคราวเข้าพรรษา เพื่อเป็นเครื่องอบรมอุปนิสัยแห่งพุทธบริษัท ให้เป็นผู้กล้าหาญในการประพฤติคุณความดี และรู้สึกคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ในมัชฌิมชนบท ในหมู่มนุษย์อริยกะ เป็นกษัตริย์โดยพระชาติ เป็นโคตรมะโดยพระโคตร ได้ออกบวชจากศากยะ ก่อนแต่นี้ขึ้นไป สองพันห้าร้อย ปีเศษ พระองค์ได้อุบัติขึ้นแล้วในโลกเป็นปัจฉิมชาติ แต่ในชาติก่อนๆนู้น พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีการกธรรม สร้างโพธิสมภารมาหลายภพหลายชาติ ปรารถนามาแต่เดิม เพื่อจะเป็นนักปราชญ์ใหญ่ในโลก เมื่อพระองค์มีอุปนิสัยสามารถแล้ว จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า หรือพระอรหังขึ้นในโลก คำว่าพระพุทธเจ้านั้น เป็นคำร้องเรียกรู้กันในประเทศของเรา พระนามนี้เป็นเพียงสมมุติเครื่องหมายรู้กันเท่านั้นเอง พระองค์ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก เป็นปัจจฉิมชาติ พร้อมด้วยวาสนาบารมี อันธรรมดา หากบันดาลให้เป็นไปให้มี ความเบื่อหน่ายในราชสมบัติที่พระองค์ได้เสวยราชอยู่ เห็นว่าราชสมบัติทั้งมวล ล้วนเป็นของรกของหนัก เป็นของคับแคบ หาความสุขความสำราญมิได้ กามสุขนั้นเป็นของร้อนรนเหลือเกิน ความสุขไม่พอแก่ความทุกข์ มีสุขน้อยมีทุกข์มาก ส่วนอัตภาพร่างกายนี้เล่า ก็หนาแน่นไปด้วยชาติ ชรา พยาธิ มรณะ บีบคั้นเบียดเบียนอยู่มิได้ขาด ประเดี๋ยวตายที่นี่ ประเดี๋ยวตายที่โน้น ประเดี๋ยวคนโน้นตาย ประเดี๋ยวคนนี้ตาย เมื่อพระองค์พิจารณาเห็นในพระหฤทัยอยู่เสมอเช่นนี้แล้ว ทำให้เป็นที่ยินดี เห็นเป็นความทุกข์ และไม่เป็นอันพึงใจ จะว่าเป็นของน่าเกลียดก็ไม่ใช่ จะว่าไม่น่าเกลียดก็ไม่ควร เกิดความเบื่อหน่าย ไม่มีความยินดีในอัตภาพร่างกายของพระองค์และชนอื่น เห็นว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ยิ่ง ยากที่บุคคลที่หมกมุ่นอยู่ในกาม จะปลดเปลื้องได้ เมื่อพระองค์พิจารณาเห็นแจ้งชัดเช่นนี้แล้ว ทรงดำริว่า จำเป็นที่หาหนทางหลีกเลี่ยงเสีย จึงเป็นเหตุให้พระองค์แสวงหาธรรม เป็นเครื่องพ้นจากทุกข์เหล่านั้น พระองค์ทรงพินิจพิจารณาและอาศัยพระบารมีที่ได้ทรงบำเพ็ญมาแล้ว หากตักเตือนให้เห็นเกิดแก่เจ็บตายมาปรากฏอยู่ในตน แม้พระราชบิดาและพระประยูรญาติมีความประสงค์ให้พระองค์ปกครองวงศกุลต่อไปก็ดี แต่ด้วยกำลังแห่งอภินิหารที่พระองค์ได้อบรมมาแล้ว หากบันดาลให้ยึดมั่นถือมั่น ในบรรพชาเพศ เห็นว่าการประพฤติพรตพรหมจรรย์เป็นทางนำมาซึ่งความสุข พระองค์จึงได้เสด็จออกบรรพชา แสวงหาสันติวรบท เมื่อพระองค์เสด็จออกบรรพชา พระชนมายุได้ ยี่สิบเก้า ปี ออกแสวงหาสันติธรรม กระทำทุกขกิริยา กระทำความเพียรนับได้หกปี ด้วยอาการที่คลำไปโดยลำพังพระองค์เอง ไม่มีผู้ที่จะชี้ช่องบอกทางปฏิบัติให้พ้นจากกองทุกข์ คือ ชาติ ชรา พยาธิ มรณะได้ และคราวสมัยนั้นก็ไม่มีใครจะสั่งสอนได้ ส่วนครูอาจารย์ซึ่งโลกเขานิยมกันว่าเป็นผู้วิเศษในสมัยนั้น มีอยู่สองท่าน คือ อาราลดาบส กาลามโคต และ อุทกดาบส รามบุตร พระองค์ก็ได้เสด็จไปศึกษาลัทธิสมัยจนจบเต็มลัทธิของอาจารย์ ทรงพิจารณาเห็นว่า ความรู้ของท่านอาจารย์เหล่านี้เพียงชั้นอรูปฌานเท่านั้น ไม่เป็นของจริงจังแน่นอนอะไรนัก เพียงแต่ข่มกิเลสสงบไว้ได้ชั่วคราวเท่านั้น พระองค์จึงหลีกออกจากสำนักของอาจารย์นั้น แล้วกระทำความเพียร น้อมจิตสู่อานาปานุปัสสนาฌาน เป็นไปในทางจิตด้วยลำพังพระองค์เอง ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอาศัยซึ่งกันและกัน มีอวิชชาเป็นต้น มีชรามรณะเป็นที่สุด จนรู้จริงเห็นจริงขึ้น ไม่มีกิเลสเครื่องเกี่ยวข้อง ก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นวิสุทธขันธสันดานขึ้นในโลก เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ทรงดำริที่จะประกาศพระศาสนาสั่งสอนสัตว์ต่อไป ทรงใคร่ครวญพิจารณาถึงธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว เห็นว่า มนุษย์นี้ลุ่มหลงไปด้วยกามารมณ์ ยากที่จะแลเห็นและรับพระสัทธรรมคำสั่งสอนได้ เพราะพระธรรมนี้เป็นของยากที่จะรู้และลึกลับเหลือเกิน จึงทรงท้อพระหฤทัย ไม่มีขวนขวายน้อยในการจะแสดงธรรม แต่อาศัยผลบารมีที่พระองค์ได้อบรมมานั้นมาก และพระมหากรุณาธิคุณเป็นใหญ่ เห็นว่านิสัยของสัตว์ในโลกมีอาการต่างๆกัน ผู้ที่มีอุปนิสัยสามารถ อาจตรัสรู้ตามมีอยู่ จึงได้ทรงอธิษฐานพระหฤทัยว่า จะพยายามแสดงพระธรรมเทศนาสั่งสอนบำรุงพุทธบริษัท คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ให้ไพบูลย์แพร่หลายได้สำเร็จมรรคผลและนิพพาน ตามอุปนิสัยของตนของตน เพื่อให้เป็นพยานในการตรัสรู้ของพระองค์ และเพื่อให้มีความองอาจกล้าหาญ อาจกล่าวแก้วาทะถ้อยคำของคนผู้ไม่เลื่อมใสได้ จึงได้ทรงสั่งสอนและประทานพระธรรมไว้ อันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์เป็นอย่างยิ่ง พระองค์จึงได้เริ่มสอน พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่พระเบญจวัคคีย์ให้รู้ตามเห็นตาม ต่อไปนี้เป็นเบื้องต้น ที่จะกล่าวถึงพระพุทธคุณ ที่พระองค์ไม่เห็นแก่ความลำบากในสิ่งใดๆทั้งหมด พระองค์จึงได้ตรัสรู้ และทรงพยายามสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้สำเร็จด้วยพระมหากรุณา ยังเวไนยสัตว์ให้ได้รับผลแห่งธรรมอันพิเศษ จึงได้มีความสุขความสำราญเกิดขึ้น และประทานพระธรรมคำสั่งสอนและข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนาลงไว้เป็นหลักฐาน จนกาลล่วงมาได้ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ปีเศษแล้ว พระธรรมก็ยังมีปรากฏอยู่ อันนี้เป็นเครื่องประกอบด้วยพระมหากรุณา ที่บังเกิดขึ้นในพระหฤทัยของพระองค์เอง สอนิสัยของพระองค์ว่า เป็นวิสุทธขันธสันดาน การที่พระองค์จะเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็สำเร็จมาจากญาณ คือความรู้จริงเห็นแจ้ง ความรู้จริงเห็นแจ้งสำเร็จมาจากมรรค การดำเนินในทางมรรคก็คือ ศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งเป็นไตรสิกขานั่นเอง ฉะนั้นสาธุชนทั้งหลาย จะต้องพากันตั้งอกตั้งใจศึกษา พยายามให้เข้าใจให้ถึงความบริสุทธิ์ ก็จะเกิดปัญญาตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงคุณโดยพยายามทำศีล สมาธิ ปัญญาให้เกิดขึ้นอย่างนี้ และทรงประพฤติอย่างไร เราจะต้องพยายามทำตามคำสั่งสอนของท่าน ให้เข้าใจว่า ศีลเป็นอย่างไร สมาธิเป็นอย่างไร ปัญญาเป็นอย่างไร ต้องพยายามให้เป็นสัปปยุตตธรรม ปัญญาเครื่องบำบัดโทษคือกิเลส เมื่อกิเลสสิ้นไปหมดไปแล้ว จึงจะถึงความบริสุทธิ์ เมื่อความบริสุทธิ์เกิดขึ้น จึงจะถึงกรุณาแก่คนอื่นๆต่อไปเป็นลำดับ ถ้าเรากระทำศีล สมาธิ ปัญญา ให้อยู่ในความกรุณาบังเกิดขึ้นแล้ว นั่นแหละ เราก็จักมีความเบิกบานยินดีในคุณแห่งพระพุทธเจ้า เป็นผู้ถึงพระคุณของพระองค์ พระคุณของพระองค์ก็จะมาสวมอยู่ที่ตัวของเรา ต้องตามนัยยะพุทธประสงค์ว่า ปัญญาคุณ วิสุทธิคุณ กรุณาคุณ เมื่อพุทธศาสนิกชนได้ฟังเทศนานี้แล้ว จงพากันตั้งอกตั้งใจฟัง ก็จะมีผลเพิ่มพูนงอกงามในพระพุทธศาสนา พร้อมด้วยสติปัญญา สำเร็จตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามที่แสดงมาด้วยประการฉนี้ สื่อธรรมะ พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท ตอนที่ ยี่สิบหก นี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิต เพื่อน้อมบูชาคุณ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่จามมหาปุญโญ โดย ด็อกเตอร์วิเทศ เตชางาม คุณยุวณี ปีตะวนิก คุณชุติมณฑ์ เตชางาม คุณธันยพร เตชางาม ขออุทิศบุญกุศลนี้ แด่บุพการีผู้มีพระคุณ ญาติพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามทำเพื่อการค้า